ยามาฮ่าฟินมีสีใหม่แล้วนะรู้ยัง
รู้แล้วมีแล้วด้วยนี่ไงสวยเนาะ
ขี่ทุกวันฟินทุกวัน
แถมฟินก็กล้าให้รับประกันทั้งคันนานห้าปีไม่จำกัดระยะทางตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมศกนี้กล้าที่จะไปกล้าที่จะเป็นกล้าที่จะฟิน
เพื่อความสุขของเกษตรกรไทย
พวกเรายอมเป็นปุ๋ยพวกเรายอมเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยตรามงกุฎคุณภาพเป๊ะทุกสูตรได้ผลชัวร์ทุกเม็ด
เป๊ะชัวร์ครับผม
ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ตามหากาแฟหวานน้อยที่อร่อยใช่ไหม นี่เลย เนสกาแฟซองม่วง
หวานน้อยอร่อยมากหวานน้อยอร่อยมาก หวานน้อยน้อยอร่อยมาก
สูตรใหม่เนสกาแฟ Blend and Brew ซองม่วงสูตรน้ำตาลน้อยลงเต็มรสชาติกาแฟแท้ในซองหอมเข้มข้นกลมกลม อืมอร่อยมากต้องเนสกาแฟซองม่วงเท่านั้น
สามสิบ ปี เอ พี The Greatest Deal โค้งสุดท้าย ลุ้นรับทองคำกว่า สามร้อย บาท จอง โอน ภายใน สามสิบ กันยายนนี้ที่เซลล์แกลเลอรี่ทั่วกรุงเทพเริ่มจากกรกฎาคมถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อยู่ที่ไหนก็ช็อปฟิน ไม่ต้องมี flight บินก็ช็อปได้กับช่องทางใหม่ล่าสุดแค่แชทก็ได้ช็อปกับ King Power Chat to Shop พร้อมรับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษมากมาย แอดไลน์เลย แอท เค พี underscore chat to shop รายละเอียดเพิ่มเติมที่ หนึ่งหกสามหนึ่ง
เติมพลังเติมโปรตีนประโยชน์เต็มๆไม่ว่าจะทำอะไรต้อง ลุย ถึงจะยาก ถึงจะหนัก ลุยทุกความท้าทายไวตามิลกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
แอล จี โอ แอล อี ดี Evo จอเปล่งแสงเองในทุกพิกเซล มอบความดำสนิทสีสันสมจริง เปิดมิติใหม่แห่งแสงสีด้วยเทคโนโลยีแห่งยุค แอล จี โอ แอล อี ดี Evo
บิ๊กไบค์ให้ติ้งได้เท่านี้ ให้เต็มที่แล้ว
หยุดบิ๊กไบค์เราให้ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
เฮ้ยเต็มร้อยมันมีที่ไหน
มีบิ๊กไบค์ให้วงเงินเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะที่ Car for Cash
ช่วงเวลาแบบนี้พวกเรายิ่งอยากมีอะไรให้คุณคุณนั่นแหละครับ
คุณ คุณ และคุณ
ไม่ Dutch Mill Plus
เข้มข้นขึ้นอร่อยสดชื่นพร้อมสองรสใหม่
มีโปรไบโอติกและวิตามินซีสูง Dutch Mill Plus Plus ประโยชน์ได้ทุกวันลองเลย
ยามาฮ่าใจดีช่วยผ่อนซีซั่นสอง
ช่วยผ่อนสูงสุด ห้าหมื่น บาท
แจกทั่วไทย ห้าพัน
มูลค่ารวม ยี่สิบ ล้าน
พร้อมรับประกันหลังการขายอีก ห้า ปี
ห้าหมื่น กิโลเมตรนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนศกนี้ที่โชว์รูมยามาฮ่าทั่วประเทศ
ยามาฮ่าใจดีช่วยผ่อนซีซั่นสองวันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนศกนี้เท่านั้น เอ ไอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย ช่วงที่แล้ว